ก่อน
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ มายัง
ใส่ไปด้วย
มาแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับ โอ้ก็มาไลฟ์สดนะครับกับทีมงานโอ้ลันลาครับ วันนี้อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆครับเพราะวันนี้โอ้เหงามากฮะแล้วก็ นิ้วเท้าเพิ่งแหกไปครับตะกี้เตะเข้าไปที่ เหล็กนะฮะนิ้วแหกก็เลยต้องนั่งทำแผลครับผม ทำอะไรกันอยู่ครับช่วงนี้ในช่วงที่เรากักตัวอยู่บ้านเพื่อชาตินะฮะอยากรู้ว่าเพื่อนๆทำอะไรแก้เบื่อครับมาแชร์กันหน่อยครับผม คิดถึงจังเลยฮะคิดถึงมากครับผมพี่ปุ้ยครับรักฮะ เอมิโกะจังนะครับบอกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอมิโกะครับ ครับเฮียโอนะครับผมตกใจเลยฮะนึกว่าด่าฮะครับสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับน้องไม้ไม้ครับทำอะไรกันอยู่ครับช่วงนี้ครับใน ช่วง กักตัวอยู่บ้านครับ ขนาดกักตัวยังหล่อโอ้โหนี่โอบอกเลยครับว่าไม่ได้ตัดผมเลยนะฮะผู้จัดการนี่บ่นยับเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ผมยาวมากฮะ สวัสดีครับ นี่สวัสดีจ้าไอ้ทองเอกสวัสดีจ้า นี่เขาบอกเขานอนเล่นเฟซครับ พี่โชฮะ จริงๆนี่ผมอยู่กับพี่โชด้วยนะฮะแต่เขาไม่โชว์ตัวนะฮะตอนนี้เขากักตัวอยู่ เขาห่วงตัวเขาเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวนะฮะ พี่โอกินส้มตำเปล่าเดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวมีสิทธิ์ครับผมชอบกินส้มตำมาก ต้องตำปูปลาร้าด้วยนะ นี่ครับ ทำอะไรกันอีกครับแชร์กันมาหน่อยครับผมว่าช่วงนี้ทำอะไรกันเผื่อโอ้เอาไปทำบ้างฮะ เผ็ดเผ็ดนะเผ็ดเผ็ดนะคืออะไรครับผม นี่ สวัสดีครับ FC พี่โอขอบคุณครับ พี่สายฝนนะครับดีจ้า นี่ตอนนี้นะครับเรามีคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับและอย่าลืมแชร์ให้ด้วยครับผม ลงคลิปบ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็พยายามจะรวบรวมทีมงานนะครับมาถ่ายโอละลากันให้ได้ครับเพราะว่าเราก็ต่างกักตัวอยู่บ้านครับ เล่นเกมนะครับมีคนหนึ่งบอกผัดกะเพราฮะ ผัดกะเพราอยู่บ้านครับเพื่อความเพลินนะฮะแล้วก็คิดถึงโอ้ครับคิดถึงเหมือนกันครับ นี่ FC ด้วยครับขอบคุณมากนะครับ มัดจุกหน่อยพ่อจัดให้เลยโอ้โหมัดจุกตอนนี้ไม่ค่อยดีฮะเพราะว่าผมยาวมากนะฮะ เอาลงมาฮะโอ้โหเละเลยโอ้พัง ครับผม รักพี่โอ love you เหมือนกันนะจ๊ะอย่าลืมบอกมาด้วยว่าช่วงนี้ทำอะไรกันบ้างเนี่ยแชร์กันนิดนึง คุณทันโอ้โหพี่โชมีคนทักผมว่าคุณทันนะฮะคือสงสัยติดตาม ละครโน่นะครับเรื่องสองหัวใจนี้เพื่อเธอกับน้องมิ้นชาลิดูนะฮะชาลิดาครับผมหน้าใสมากไอ้ยา
คิดถึงของอาหารค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วงนี้อย่าลืมดูทองเอกด้วยนะครับทองเอกเขาเอามารีรันนะฮะทางช่อง3แต่วันนี้ต้องดูนี่ก่อน อกหักจะมารักคุณนายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมล้อเล่นครับเป็นละครของน้องหมาก
หมากมิน
มิวตอนนี้วันนี้ก่อนเลยวันนี้ชื่อเรื่องอะไรครับพี่โช
อกหักรักคุณสามี
อกหักรักคุณสามีผมก็มั่วฮะ ต้องอย่าลืมติดตามเขาสองคนด้วยนะครับรู้สึกวันนี้กำลังเข้มข้นเลยฮะ พี่โอเล่น ROV ไหมบอกเลยครับว่าเล่นนะฮะ ผมเล่นนะครับเล่นเป็นตัวของตัวเองด้วยฮะ
อายาเตะ
ฮายาเตะครับผม
ขอเสียงใหม่
เสียงฮายาเตะครับ
ดาวกระจาย
เรากระจาย ข้างหลังนี่ ทีมงานคือพี่อ้อมฮะ
โอ้ยทีมงานมากทีมงาน
ไม่ใช่ใครฮะ ทีมงานผมเป็นสาวก ROV ฮะ พี่เล่น Free Fire
Free Fire
พี่พากใช่ไหมใช่ครับโอเป็นคนพากเองนะครับสำหรับ character ฮายาเตะนะครับผม นี่มีภาษาเกาหลีมาด้วยครับ อกหักแอบรักคุณสามีถูกต้องเลยฮะโอ้โหแต่โอ้ไม่มีรางวัลให้นะฮะคือครับผมก็ถือว่าช่วยกันนะครับนี่มีคนจากฟิลิปปินส์ด้วยแต่เร็วมากเลย Hi ปอ I love you ปอ นี่ครับ call my name please โอ้โหผมไปเร็วมากครับอ่านไม่ทันนะ
ถามง่ายๆอยากให้เราไปโอลาลา
ถ้าหมดโควิดแล้ว
ไปทำถ้าหมดโควิดแล้วไปทำอะไร
อยากให้
พี่โชเขาบอกว่าให้โอถามนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยเราต้องกักตัวเพราะว่าเราต้องช่วยชาติหยุดโควิดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหลังจากเนี้ยฮะหลังจากโควิดหมดเนี่ยอยากมีที่แนะนำให้โออยากไปลันลาที่ไหนไหมครับเดี๋ยวโอจะเอามาพิจารณาแล้วเดี๋ยวจะไปได้จริงๆก็ได้นะครับผม อยากให้พี่โอกินเผ็ดมาเลเซียคืออะไรครับผม อันนี้โอไม่รู้อะ Hello from Indonesia ครับ ใครคือโช พี่โชนี่เป็นผู้จัดการโอ้นะฮะครับผม <laughs> ครับพี่พี่โชคิดถึงโชครับผม นี่ครับเชียงรายค่ะพี่โอ เชียงรายนะฮะยังไม่เคยไป
โอ้อากาศเป็นยังไงบ้างอากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อากาศเป็นไงบ้างครับเชียงราย
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
โอ้โหตอนนี้นะฮะคอมเมนต์เริ่มไปกันใหญ่แล้วฮะตอนนี้โอ้โหคิดถึงโอลาลาแล้วก็คิดถึงทองเอกนะครับอย่าลืมนะครับ สงขลาค่ะพี่ นราธิวาสค่ะพี่โอ
ทักทายเป็นภาษาใต้สิ
ว่าพรื้
สั้นจัง
ว่าพรื้หนองสาวไปลองใต้กับพี่บ้า มาก็อย่าทำบ้า รอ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  ตอนนี้นะครับที่ฮอกไกโดครับผมฮอกไกโดก็มาค่ะฮอกไกโดพี่โอไปไม่ไหวนะฮะอาจจะงบละลาโอละลาเราอาจจะไม่ถึงนะฮะ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะครับงบไกลไปนิดนึงนะฮะงบหมดแล้วก็ มาโอละลาที่ฝรั่งเศสค่ะพี่โช หมายถึงหมดโควิดนะ หมายถึงหมดโควิดแล้วเราจะเป็นละลาที่ฝรั่งเศสนะครับ ไปลำปางพัทลุงก็มานี่ เกาะสมุย มีพี่เขาบอกไปเกาะสมุย นี่ ครับผมมีอีกไหมฮะมีอะไรที่ พี่โอได้เล่น Free Fire ไหมคะ Free Fire
Free Fire เป็นเกมเหรอชื่อเกมเหรอ
ใช่ Free Fire เป็นเกม
เรือเป็นเกม
พี่โอเล่นแต่ ROV เลยจ้ะช่วงนี้พี่โอติด ROV จ้ะ แล้วก็อย่าลืมโหลดไฮยาเตะด้วยจ้ะ ต้องซื้อใช่ไหมฮะพี่ก็ต้องทำไงฮะ
ตอนนี้ไม่ต้องซื้อแล้วตอนแรกมันเขาแจกตอนนี้ไม่ต้องซื้อต้อง
แล้วตอนนี้ฮะ
ซื้อหน่อย
ซื้อ
ต้องซื้อนะครับ ไฮยาเตะตัวละ650
ใครทำอาหารขายบ้างใครเปลี่ยนอาชีพทำอาหาร
อืม
มีแล้วช่วงนี้มีใครที่อยากจะฝากร้านนะฮะบอกโอมาได้เลยเดี๋ยวโอพูดให้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้โอเข้าใจว่าทุกคนก็ลำบากนะครับแล้วก็ต้องทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยก็โหลำบากแล้วช่วงนี้นะครับ
ขายบ้าง เดี๋ยวพูดให้
โอขายของเก่งมาก
โอขายของเก่งมากโอบอกเลยฮะ ขายได้ทุกอย่างนะฮะ สาย carry ต้องซื้อจริงๆค่ะไอ้ย่านี่ตัวจริงเข้ามาฮะสาย carry นะฮะ101ที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะนี่101นะครับ ขายอย่างเดียวขายอะไรครับมีอะไรมาให้ขายไปก่อนร้านค่ะ นี่รอละครใหม่นะครับหนังใหม่ๆค่ะพี่โอเพชรบูรณ์ค่ะชุมพรก็มาครับ ไหนมีใครอยากขายอะไรไหมฮะที่ฝากร้านไหมครับ มาหนองคายชุมพรชลบุรีนี่ครับ
เขาฝากไม่ฝากร้านเขาฝากรักอะเขาพิมพ์มา
ใครนะฮะ
นี่ฝากรัก
ฝากรักนะฮะโอ้โหพี่โอก็ฝากรักกลับไปด้วยนะครับอย่าลืม ดู
ฝากรักคือฉี่ใส่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ฝากรักคือแบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะเป็นยังไงฮะ
มีคุณบัวเขาฝากร้านมานะเขารับทุบบ้านรื้อถอนครับ
คุณบัวนะครับเขารับทุบบ้านหรือถอนนะครับช่วงนี้ใครรู้สึกว่าที่บ้าน รู้สึกรกหรือว่ารู้สึกอยากจะทำบ้านใหม่หาคนทุบบ้านโทรหาพี่เขาได้เลยครับพี่อะไรนะฮะ
บัวรับทุบตึก
พี่บัวรับทุบตึกนะครับผม
อยากให้
พี่บัว รับทุบทั่วราชอาณาจักรนะฮะตกลงราคากับพี่บัวเขาเองเลย
อยากให้พี่โชว์ตัดผมให้พี่โอ
อยากให้พี่โชว์ตัดผมให้พี่โอเหรอฮะ ก็ดีนะฮะ <laughs> มันยาวมากฮะ ไปอินเดียครับ ขอกระตุกกระตุนหน่อยฮะ กระตุกกระตุน เอ๊ะอันนี้เป็น
เอามีคนพูดถึงสุขสันต์วันโสดสนุกมาก
พี่โอเป็นคนจังหวัดไรอะพี่โอเป็นคนกรุงเทพ
อ่ะเราพูดถึงสุขสันต์วันโสดนิดนึงก็ได้
สุขสันต์วันโสดนะครับผม ทำไมฮะ
มีคนเขาชอบมาก
เขาคนเขาชอบเยอะเลย
คน
พี่ก็ชอบ
โอ
ชอบ
มาก
้หนังเรื่องสุขสันต์วันโสดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นหนังที่โอ้เข้าก่อนโควิดนี่ก็ออกไปแล้วด้วยแต่ก็มีคนแบบชื่นชอบเยอะแล้วก็พี่ที่ทีมงานผมก็ชอบด้วยผมก็ชอบเพราะว่าเพลงเพราะเยอะพี่อ้อม
ใช่
แล้วก็แบบ
ร้องเพลงได้ไหม
บรรยากาศก็สวย
ขอเพลงหนึ่ง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนพอแล้วมั้งพี่
เอาไปโชว์ตัวได้ไหม
โชว์ได้คือผมก็ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ว่าผมก็อยากร้องเพลงนี้
โอเค
พี่โชว์เคลียร์มาแล้วกันนะครับผมแต่ตะกี้ก็อาจ
เอาเพลงพี่ต๊อกเพลงพี่ต๊อก
จะโดนไป50,000ละ
เพลงพี่ต๊อกเพลงพี่ต๊อก
เพลงพี่ต๊อกไม่โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าคุยกันได้
ไม่โดนเออร้องร้องให้ฟังหน่อย
ร้องให้ฟังหน่อย
เพลงพี่ต๊อกนี่เธอชอบดื้อ เธอชอบดื้อเธอชอบดื้อจะพูดอะไรแล้วเธอชอบว่าชอบบ่นชอบเถียงชอบเลียนชอบล้อเธอไม่ทำตามใจเธอแล้วแล้วก็ด่าด่าแล้วก็บ่นบ่นบ่นแล้วก็ด่าด่าด่าแล้วก็บ่นบ่นอะไรก็ว่า จะโดนไม่ใช่น้อยจะโดนไม่ใช่น้อย ถ้าเธอนั้นดื้อเกินนี่ถ้าไม่หยุดผมร้องไปเรื่อยนะฮะ
ถามแฟนคลับหน่อยว่าเอาไปโชว์ตัวได้ไหมเพลงนี้
<laughs> เธอนั้นดื้อ เพลงนี้เพื่อนๆคิดว่าไงครับร้องเพลงเติร์กเลิฟให้หน่อยค่ะนี่ให้ร้องเพลงอิลสลิกฮะ แต่ตะกี้ที่ผมร้องเพลงของพี่ต๊อกสุกรนี่มีใครอยากให้ไปร้องโชว์ตัวไหมครับเพราะว่าผมเนี่ยตัวโอเองเนี่ยอยากร้องเพลงชอบดื้อมากฮะแต่ผมบอกกับพี่โชว์ แต่ว่าผู้จัดการผมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เขาไม่ให้ผมเขากลัวเรื่องลิขสิทธิ์แต่ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวผมเคลียร์กับเจ้าของเพลงแล้วเพราะว่า เจ้าของเพลงบอกยังไม่เคยมีใครมาขอเลยมีมาริโอคนแรก <laughs> มาริโออยากร้องเพลงนี้ชอบมากนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูว่าพี่โชจะอนุญาตหรือเปล่านะฮะ
อยากดูพี่โอเล่นละครจันทร์ถึงศุกร์เลย
จันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้นะครับพี่โอคงจะไม่ไหวนะจะอย่างนั้นครับ
ให้พี่โอเล่นละครให้ดูได้ไหม
พี่โอเล่นละครให้ดู
ขอเราเล่นเป็นตัวร้ายลองดูสักครั้งหนึ่ง
เล่นเป็นตัวร้ายหน่อยหนึ่งซีน
โชว์ ทำไมคิวช่วงนี้มันเยอะจังเลย โอ้รับไม่ไหวแล้วอะ <laughs> พี่นี่มันไม่ใช่แล้วพี่อยู่ดี
ร้องไห้ร้องไห้โชว์
พี่จะให้เล่นสดอย่างนี้ไม่ไหวพี่มันต้องมีบทพี่อ้อม
ร้องไห้โชว์ได้ไหม
ร้องไห้โชว์ได้ไหม
ร้องไห้โชว์แบบ อยู่ดีแบบร้องไห้น้ำตา
ให้น้ำตาไหลลงมา
เออตา
ไหลอ่ะน้ำตา
เออ
พี่เห็นผมเป็นอะไรครับพี่
ไหลเข้ากล้อง
เอาเป็นนักแสดงนะ
ผมเช็ดมอไซค์แล้วก็เตะไปโดนที่ลิฟต์มานิ้วแหก เชี่ย
ชลบุรีส่งมาเป็น10รอบแล้วว่าชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีชลบุรีชลบุรีนะครับผมพี่โอไม่มี ท่าเต้นท่าพี่ต๊อกด้วยโอ้โห นี่น้องกิกี้พี่กิกี้นี่รู้จักพี่ต๊อกสุปกรณ์แน่นอนจริงๆฮะผม
มีเขามีท่าเต้นด้วยเหรอ
คุณต๊อกอะฮะ โอ้ท่าเขาเยอะฮะ
เขาชอบเต้นนะ
อ๋อเหรอ
เขาไปไหนเขาก็เต้น
ใช่ใช่
ไม่นึกว่าเป็นท่าของเพลงนั้น รถบัสรถบัสเข้ามาใน YouTube รถบัส
ไหนฮะรถบัสฮะ
รถบัสอยู่ฝั่งนี้ YouTube
อยู่ฝั่งนี้
โอ้โห
นี่
รถบัสลูกพ่อ
น้องโรบัสเป็น
น้องรถบัสตอนนี้เล่นสเก็ตบอร์ดไปถึงไหนแล้วฮะพี่โออยากรู้ฮะเพราะว่าพี่โอได้สนับสนุนอุปกรณ์มาให้แล้วเนี่ยตอนนี้ ollie ได้ยังฮะ มีคนมาบอกว่าน้องโอซ่อมรถเสร็จยังไม่เคยเสร็จนะฮะรถเราไม่เคยเสร็จนะฮะซ่อมยังไงก็ไม่เสร็จไม่เคยจบสักทีนะครับเราซ่อมไปเรื่อยๆครับ นายแบบสกินไฮยาเตะ โอ้โหครับ Can you โอ้โห Can you come to China นะครับ
ไชน่าเป็นยังไงบ้างไม่รู้
ที่เมืองจีนเป็นยังไงบ้างครับ How is China
เปิดเพลงเจนนุ่นโบ
ขอเพลงเจนนุ่นโบนะครับ
อ้าวขอเปิดร้องหน่อย
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ โชค่ะ โชค่ะ หนูชื่อโชมากับโอแล้วก็มากับโคได้นะฮะก็พอได้ครับมั่วๆไปนะครับพี่โอมาเชียงใหม่อีกนะคะได้เลยครับผมชอบเชียงใหม่มากนะครับชอบไปเที่ยวเชียงใหม่ที่สุดแล้วนะฮะ
ไฟป่าดับย่างเชียงใหม่
ไฟป่าที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับเป็นห่วงนะครับตอนนี้ดับหรือยังครับได้ข่าวว่าเขามีเทคโนโลยีใหม่ไปช่วยรู้สึกว่าช่วยได้เยอะมั้งครับพี่
อ๋อเหรอ
มันเห็นข่าว มาพัทยาหน่อยครับพี่โออยู่กับใครครับอยู่กับผจก.จ้ะแล้วก็ทีมงานนะจ๊ะ ทำรถอยู่เปล่าทำรถเสมอจ้ะไม่เคยหยุดอะจ้ะ ไฟป่าดับหมดแล้วค่ะพี่โชบอกแล้วนะครับเรียบร้อย
อ่ะโอเค
Hello from Paris นะครับผมโอ้โห เต้นด้วยพี่โอ ถ้าเจนนุ่นโบพี่โอเต้นเนี่ยมันจะหนักเลยนะฮะ
มาเรื่องกันนะ
พี่โอร้องเพลงตลกนะครับไม่คิดว่าพี่โอร้องเพลงเพราะมั้งเหรอจ๊ะ ไปเที่ยวพัทลุงบ้างนะคะพี่โอ ผมทำงานประดิษฐ์ไม้ไอติมที่บ้านนะครับโอ้โห
อื ม ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่านชื่อหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ไม่ทันไวมาก
ไม่ทันนะฮะไวมากนะฮะ
อีกทีอีกที
ตึกชิโนโปรตุเกสอ่านอะไรก็ไม่ทันนะครับตอนนี้พี่โอถ่ายละครอยู่ครับทำไมไม่ลงคลิปเลยพี่โอหล่อจังครับพี่โอ
อุ้ย
คิดถึงพี่โช
เขาถามว่ารายการโอลาลาไม่ทำหรอทำค่ะ
รายการโอละลานะครับทำแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราก็
เดี๋ยวเราจะขึ้นซีซั่น2
เดี๋ยวเราขึ้นซีซั่น2 แล้วนะครับ
ใช่
ขายโคมไฟครับมีพี่คนหนึ่งขายโคมไฟ นี่นะครับ ตึกชิโนโปรตุเกสพี่โชที่เมืองภูเก็ตเขาแนะนำให้ไป
อืม
ตึกชิโนโปรตุเกสนะครับเมืองเก่าเมืองภูเก็ตเนาะ ตอนนี้นะครับแล้วก็มีที่อัมพวานะครับของกินเยอะฮะ ฟิลิปปินส์ miss you ครับ I miss you too ปหลังโควิดมาริโอ พี่โชแหละ <laughs> ตอนนี้นะครับโอ้อ่านอะไรก็จะแบบขาดหายนะฮะ
มีแฟนคลับบอกว่าอยากให้ไปทำที่จีน โอลาลาที่จีนหมดมาเดี๋ยวเราไป
ยินดีนะครับ
รอให้หมดก่อนเดี๋ยวพาไป
ใช่ครับเพราะว่า
เปิดซีซั่น 2เลยไหม
ซีซั่น2
ใช่ครับแล้วก็ผมเดามาแล้วนะครับว่าถ้าไปจีนเนี่ยผู้จัดการอาจจะไม่ไปนะครับเพราะว่าผู้จัดการเขาเป็นคนที่ติดบ้านนะครับไม่ยอมออกจากบ้านนะฮะครับผม ไปนะครับไป พี่โอไม่ลงคลิปเลยพี่โอพยายามจะลงคลิปอยู่แต่ตอนนี้
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนหมอทองเอกยา รักษาดวงใจ ไม่ให้เธอต้องช้ำมากมายเกินไปอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า ครับผม ผมเด็กเซนต์โดมินิกสวัสดีครับเด็กเซนต์โดมินิกรุ่นอะไรฮะ พี่โอรุ่น38นะครับผม เพราะมากครับละครพี่โอแนวไหนครับบอกได้ไหมเล่นกับใครอันนี้อย่างไม่รู้
มีคนถามว่าไปภูกระดึงอีกไหม
พูดกันหนึ่งตอนนี้ต้องพักก่อนเพราะว่าตอนนั้นขึ้นไปปวดขามาก <laughs> ไม่ไหวเจ็บมากนะครับพี่โชที่ว่าแน่แล้วนะครับยังแฮกเลยนะครับเขาจะมี ซัมหลายซัมเนาะซัมแฮกนี้ถูกใจมากๆเลยแฮกมากๆเลยซัมแฮก
เราจะไปเดินป่าที่ไหนอีกไหมคนถามอ่ะ
มี เราจะไปเดินป่านะครับก็ตอนนี้เราขอถ้าหมดโควิดรับรองเราพร้อมเลย
อยากไปช้างเผือก
ไปที่เขาช้างเผือก
อืม
นี่เขา
มีใครเคยไปบ้าง
มีใครเคยไปเขาช้างเผือกไหมครับเขาช้างเผือกนี่เขาบอกโหดนะพี่ นะพี่โชว์ไปเหรอครับ
วัดใจ
วัดใจนะฮะ คนที่ใจก็คือไม่ใช่ผมแล้วครับผู้จัดการนะ
ภูทับเบิกภูทับเบิกคือตรงไหน
พี่โชมีคนบอกอยากเห็นพี่โชครับ ผู้หญิงผมยาวตรงชุดขาวตรงนั้นคือไม่มีนะครับไม่มี อย่าล้อเล่นนะฮะไม่เอาฮะไม่มีนะแบบนี้ พี่เข้าวงการกี่ปีแล้วพี่เพิ่งเข้ามา2 ปีเองครับผมแต่ดูเหมือนหลายปี Hi from Indonesia นะครับ Hi Indonesia มาริโอมาแล้ว
เพิ่งรู้ว่าพี่โอร้องเพลงเพราะ
ขอเพลงกองพันพี่มากพระโขนงหน่อยครับ เสียงกองรบดังสนั่นเหล่าชายชักกันบ่งปักปัตภียามรบเราก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไหลจับตะกแตนที่จำได้ประมาณนี้เพราะเมื่อวานก่อนเนี่ยเขาเพิ่งมาฉาย
ลองไง
<laughs> กำลังดูฉากนี้พอดีเลยนะครับ นี่ครับผมมีผีไม่เอาน้องแคปหมูไม่เล่นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่รายการพี่ป๋องนะครับ <laughs> ไม่ได้นะไม่มีนะฮะ
ถามแฟนๆหน่อยที่ผ่านมาชอบโอลาลา EP ไหนสุด
พี่โอพูดบทสกินไฮยาเตะให้หน่อยดาวกระจาย ครับผม
นี่ด้วยเออ
แค่นั้นเหรอ
ใช่
เมลิโก้
รู้จะจับไปได้เดี๋ยว
โคโรฟิลสวนพึ่งลาดลีครับนี่โคโรฟิลสวนพึ่งลาดลีนะครับ รอโอละลานะพี่โอขอบคุณมากครับ นี่ดูดีๆโคมไฟพี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ยา ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อยากให้พี่โชมาคุยด้วยนะคะ พี่โชไม่โชว์ตัวนะจ๊ะพี่โช ห่วงตัวจ้ะ
เขาบอกเขาหน้าเหมือนมาริโอเหมือนฝาแฝดเลย
อืม
โอ้โหสวัสดีครับฝาฝาด อยากเห็นพี่โอไปแกล้งคนนะครับ พี่โอเล่น ROV ไหมครับพี่โอเล่น ROV ครับ เพิ่งมาฝึกเล่นช่วงนี้ครับ เดินได้อย่างเดียวตอนนี้ตีใครไม่ได้เลย <laughs> เดินไปเดินพี่เดินพี่ปาดาวกระจายมั่วพี่แค่อยากได้ยินเสียงพี่พี่ก็กดยับเลย
ป่าดาวกระจายมั่วเหรอ
สบายดีครับ Hi from Malaysia Hi from Vietnam ด้วยนะครับ พี่โชนครับตอนจบทำไมผมถึงยาวนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันถ่ายกันห่างกันนะครับตอนจบของเรื่องพี่โชนนะครับผมก็เลยยาวครับ ไม่ได้ใส่วิกนะจ๊ะ พี่โอยิ้มมุมยิ้มหุบปากหรือว่ายิ้มมุมปากจ๊ะอ๋อยิ้ม
ยิ้มมุมปากยิ้ม
ยิ้มมุม
มุมปาก
มุมปาก
พี่โอนึกว่าให้พี่โอหุบปากนะนึกว่าเกลียดพี่โอสั่งอะไรก็ทำหมดเลยน่ารักครับ สั่งมาอีกครับทำได้อีกนะครับ
เอากล่องออกให้หน่อยจ้า
กล่องอะไรเอ่ย
กล่องอันนี้มันติดนี้
นะหรอ
ไม่ใช่ไม่ติด
อ๋อไม่ติดนะครับ
ติดติดติดมันติดมันติด
นิดเดียวไม่เหรอ
มีใครเห็นกล่องพลาสติกนิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็น prop นะครับผม
เป็น prop เป็น prop
ใช่ถ้าเราไม่มีแล้วเราจะไม่เจอกันเลยฮะ <laughs> ว่าเขายกกล้องไว้อยู่
มันบังหน้าหรือเปล่าไม่บังใช่ไหม
ไม่บังไม่บังครับไม่บัง
นิดหนึ่ง
บอกรักหนูหน่อย พี่รักหนูจ้ะแต่พี่เห็นชื่อหนูไม่ทันนะ <laughs> ช่วงนี้พี่โอทำอะไรคะ Low Season จะลง Netflix ไหมคะพี่โช อันนี้พี่โอไม่ทราบเนาะก็ต้องน่าจะก็ต้องรอทาง
น่าจะ
Netflix เขาซื้อฮะก็ขอให้เขาซื้อ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่พี่ก็แต่พี่อยากดูใน Netflix
อืม
อาจจะไปลงอันอื่น
นี่อาจจะไปลงอันอื่นก็ได้ไม่รู้ครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
มีคนถามว่ากินอะไรทำไมน่ารักจัง
พี่โอนะครับตื่นเช้ามาพี่โอก็จะดื่มกาแฟนะครับก็ต้องเป็นข่าวช่องเท่านั้นละจ้ะ ครับผม แต่พี่โอก็ใช้ Dr.Jill จ้ะหน้าพี่โอก็เลยใส
อ่า
พี่โอไม่ได้ขายของนะจ๊ะแต่ว่า
แนะนำสิ่งดี
ขอท่าหน้าใสหน่อยขอท่าหน้าใส
พี่โอ เป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีจ้ะ ครับผม
สระผมด้วยสระผม
สระผมครับช่วงนี้นะครับก็ต้องสระผมนะครับเพราะว่า อากาศมันฮอตอย่างนี้อยู่ต้องwash your hair นะฮะด้วย Head and Shoulder จ้ะ
เออ
ขายของไปอีกครับผม
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีอีกเยอะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าแบบเหนื่อยๆเล่นคอมอยู่หน้าคอมนานนะฮะก็อย่าลืมหยิบลูกอมฮะต้องเพลย์มอเท่านั้นเลยฮะโอ้โหดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีน้ำตาลพี่อ้อม
โอเค
มีอะไรอีกถ้าที่บ้านร้อนนะอย่าลืมติดแอร์ก็ต้องมิตซูบิชิอะจ้ะ <laughs> ครับผม
ถ้าออกไปซื้อของหน้าปากซอยทำไง ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่
ถ้าจะออกไปซื้อของหน้าปากซอยก็ต้องขี่ Honda เพราะว่าของเขาดีเพราะเขามีหัวฉีด PGM FI ประหยัดน้ำมัน <laughs> ครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีครับผม ขายของเก่งครับผมเกาะซิมิลันพังงานะครับ นี่นะครับแนะนำหนังใน Netflix หน่อย พี่โอแนะนำนี่เลยรักแห่งสยาม <laughs> เป็นหนังเรื่องแรกของพี่โอ <laughs> จ้ะก็จะเป็นหนังเรื่องครอบครัวจ้ะนะจ๊ะแต่จะมีจุ๊บๆนิดนึง
เออดูช่องสาม
แล้วก็อย่าลืมนี่ช่วงนี้ก็เปิดทีวีดูช่อง3นะครับก็ดูได้ละครเนี่ยตอนนี้ก็มีของน้องหมากกับมิวแล้วก็เดี๋ยวจะมีของโอกับคิมด้วยเรื่องทองเอกนะครับ ยิ้มหวาน FC ครับนอนนี่
เมื่อไหร่พี่โอจะ skinhead อีก
เมื่อไหร่พี่โอจะ skinhead อีกนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะพี่โอจะตัด
วันนี้เลยไหม
skinhead โชว์นะฮะ ครับผมได้ไหมครับพี่โชว์
พูดแล้วนะ
ไม่ได้นะครับพี่โชว์ส่ายหัวยิกเลยครับคือพี่โออยากตัดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือสบายหัวแต่พี่โอก็ต้องทำงานนะจ๊ะพี่โอต้องสระผมนะจ๊ะไม่นั้น พี่โอจะสระผมยังไงจ๊ะ ถ่าย Head and Shoulder skinhead ไม่ได้อะจ๊ะ หายอะ ลุ้นอ้าว
อืมคนดู
ผู้ตอนนี้นะครับมีคนดูนะครับโกนคิ้วด้วยครับพี่โอไม่ได้ไปบวชจ้า พี่โอทำผมทรงเก่ารัดได้ไหม
เออออกทางกว่า
ทรงเก่ารัดเป็นยังไงครับ
หน้าม้าเปิด
พักเซลอยไง
พักเซลอยอ๋อ
เราตัดให้เป็นหน้าม้าสิ
อีแตวอนคลาส
จริงๆนิดนึงผมก็เป็นพักสลอยได้นะแต่อันนี้น่าจะเป็นพักเซลอย
พักเซอร์เลย
เอ้ยเหมือนเลย
อย่าเลยผมว่าอย่างเงี้ยฮะผม ปิดไว้เถอะครับ พี่โอครับพูดสวัสดีภาษาเยอรมันหน่อยฮะ Guten Morgen ครับผม ได้คำเดียวฮะกับอีกคำนึงกล้วยฮะ Banane
ได้น้อยจัง
ได้ไหมฮะ น้อยจังฮะแล้วก็อีกคำนึงฮะภาษาเยอรมันนะติ่งหูเนี่ยเขาเรียก Ohrläppchen
ไปเรียนรู้คำว่าติ่งหูทำไม
Guten Tag เพราะว่าพ่อสอนมาพ่อสอนคำมันเดียวเลยฮะติ่งหูกับกล้วยผมก็เลยใช้ไม่ได้ฮะ Guten Morgen นะฮะ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนภาษากันไปเยอะไปหมดอ่านไม่ทันแล้วฮะ นี่ครับรักแหละพี่วานิกา ตอนนี้นะครับ พี่เว้ยเว้ย from ไต้หวันนะครับ你好 English please I miss you in the Philippines with Erich Gonzalez นี่ครับ มีน้องจากฟิลิปปินส์นะครับ from Philippines I miss you too and I miss my co-actress Erich Gonzalez นี่เป็นนักแสดงเล่นหนังกับผมที่ฟิลิปปินส์ครับผม
อืม
พี่โอร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เอาอีกเหรอฮะ เพลงอะไรฮะ เพลงอะไรฮะ ตอนนี้พี่โอคิดไม่ออกเดี๋
แต่งเองเลยไหม
ยวพี่โอคิดออกเดี๋ยวพี่
แต่งเองแต่งแรปแรป
แต่งเองไปเลย
แรปได้ไหม
ดีกว่าแรปแร
อืมรับ
แรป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 สด
ปดีกว่า
อย่าเลยครับผม เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวขอพี่โอเขียนลามนิดนึงฮะ
เขาถามว่าเล่นหนังกับใบเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
ชอบสารแน10 ล้อครับผม เล่นหนังกับน้องใบเฟิร์นเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องหยุดไปก่อนตอนนี้
ต้องหยุดไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ต้องพักก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาต่อครับ หลังจากหมดโควิดไปครับ
อืม
เกาะ
รอก
รอก เกาะรอกที่กระบี่นะครับ พี่โอเต้นยัมมี่ให้ดูหน่อยครับผม
โอ้โห
โอ้โหได้ฮะเดี๋ยวพี่โอไปฝึกก่อนนะจ๊ะ พี่โชว์เต้นยัมมี่ให้ดูหน่อย พี่โออายุเท่าไหร่ครับ พี่โอตอนนี้ปีนี้นะครับ ก็
21
21ครับ พี่โอพูดภาษาต่างดาวได้ไหมครับ พูดได้ครับ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะครับผม 27 นะครับ นี่ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงนะคะ
พี่โอส่งจุ๊บหน่อยค่ะ
นี่ครับ จุ๊บครับ
อีกสัก4 นาทีไหม
อยากเกิดเป็นยุงในบ้านพี่โอ โอ้โห น้องก็อยากเกิดเป็นยุงในบ้านพี่โอ น่ารักจังเลยครับ
น้องอยากกัดน้องอยากกัด
จะมากัดอะไรน้องจะมากัดอะไร
จะมากัดหัวพี่โอครับ โอ้โห Please shout out idol I'm from Philippines
มีคนบอกว่าแต่งหน้าทำผมให้พี่โชว์
พี่โอร้องเพลงหน่อยนะครับ พี่โอกลัวลิขสิทธิ์ครับ พี่โอพูดเลย ทองผาภูมิ พี่โอดูซีรีส์เกาหลีบ้างไหมคะ พี่โอดูครับ พี่โอเพิ่งดูเรื่องที่เป็นซอมบี้ ชื่อเรื่อง Kingdom
อ่า
น่ากลัวมากเลย ครับผม ครับ
เอาไหม
ได้แล้ว
ครับ แล้วมีใครอยากฝากร้านอะไรอีกไหมครับ บอกมาได้เลยนะครับ พี่โอกรี๊ดหน่อย ตายแล้วอ้ายพี่โอมันกรี๊ดเหรอครับ จะดีอะฮะ
คิดแบบสาวๆให้ดูหน่อยสิถ้าแบบสาว
ทำไมพี่โอชอบของเก่านะครับ เพราะว่า มันมีเสน่ห์ครับ มันมีเสน่ห์แล้วมันแบบดูแล้วไม่เบื่อครับผม พี่โอไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับผม ขอบคุณครับ Will you come back to the Philippines นะครับ I will go back there ครับผม พี่โออยู่วงการบันเทิงมากี่ปีแล้วคะปลาทะเล โอ้ย เร็วจังเลย พี่โอพูดอีสานได้ไหมจ๊ะแคลี่ สกินไทย อะไรนะ
หัวใจแค่เลย
อะไรนะ สกินอะไรนะ
สกินไทย
กินค่ะ
สกินไทย
หัวใจแคลรี่
สกินไถหัวใจแคลี่ พี่โอพูดไม่ได้หรอจ๊ะ พี่โอพยายาม ชอบพี่ซื้อโมเดลครับผม พี่โอพูดกล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลือครับผม พี่โอพูดน้ำเต้าหู้ทำมาจากนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ทำมาจากนมถั่วเหลือง พี่โอไม่ต้องพูดก็ได้มั้งจ๊ะ อันนี้เป็นสูตรของพี่โอนะ ใครสะอึกอย่าลืมพูดน้ำเต้าหู้ทำมาจากนมถั่วเหลืองหายเลย
จริงเหรอ
จริงๆผมเทสมาละหายสะอึกเลย
ส้มหยุดทำส้มหยุดดิ
ฮะ
ส้มหยุด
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 ส้มได้ดูไหมส้มมันหยุดอ่ะ
แต่ลองพูดคำว่าส้มมันหยุด
ส้มมันหยุด
ฉันบอกให้หยุดส้มมันก็หยุด
ฉันบอกให้ส้ม <laughs> ฉันบอกให้หยุดส้มมันก็หยุด
ฉันบอกให้หยุด
นี่เป็นคนอะไรเนี่ย
รู้จักสีตังปะ
ชาตินี้หนูจะไม่แต่งอะไรนะพี่
สายกว่าเนาะ
เที่ยวไร่ชาบ้านรักไทยแม่ฮ่องสอน
อ่ะแค่นี้ค่ะ
ก็ เดี๋ยวสรุปให้หน่อยว่าเดี๋ยวแบบรอติดตาม
Mahal kita to all Filipino fans
เดี๋ยวสรุปฝากรายการ
ฝาก
ครับ
โอลาลาเดี๋ยวอีอาทิตย์หน้า
อ่ะเสาร์หน้า
ครับเสาร์หน้านะครับ ก็จะมีโอลาลานะครับ EP ล่าสุดเลยเป็นซีซั่น2ละ
ซีซั่นสอง
ก็อยากจะให้แฟนๆนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เยอะๆนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็ กักตัวอยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ ช่วยกันเยอะๆครับ เราจะผ่านช่วงเวลาที่มันโหดร้ายแบบนี้ไปให้ได้ครับ สู้ๆนะครับ โอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทุกประเทศเลยครับผมขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมติดตามผลงานของโอ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องโอละลาด้วยนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย I love you ปอ
ทำไงอ่ะเอ้ยทำไงอ่ะ